สวัสดีครับสบายดีน้องีน้องสันพี่น้องครับผมมื้อนี้
สบายด
สิพาผู้สาวลาวมานะครับเบิ่งความเจริญของประเทศไทย ไปน้อง เดี๋ยวอ้ายสิพามาเบิ่งนี่นี่นี่มุมนี่ ย่างมาเบิ่งย่างมาเบิ่ง คิดคิดอะไรแบบอ่าเหมือนปกติว่าเฮาแบบ อยู่แต่อยู่แต่ตรงไร่ตรงนาแม่นบ่
มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาแม่น
เฮ็ดสวนมัน
แม่น
มานี่มานี่อ้ายสิถามว่าเป็นไปได้บ่ว่า คือแบบนี้นะ นี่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 เนาะมันแบบมันเป็นน้ำแบบนี้นะ คิดบ่ว่าสิแบบอยู่ข้างล่างมันสิมีเมืองเมืองอีกเมืองหนึ่ง
อือฮึ หือ
เป็นไปได้บ่
เป็นไปได้ติอ้าย
ในความคิดของน้องเป็นไปได้บ่
บ่ บ่
บ่คิดเลย
บ่คิด
อัศจรรย์บ่ถ้าถ้าว่าเป็นไปได้อัศจรรย์บ่
อัศจรรย์
อยากลองเบิ่งบ่อยากอยากลองไปเบิ่งบ่
อยากลอง
ป๊าพี่น้องผู้สาวลาวมาไทยจักเดือนล่ะจังว่าบ่เคยเห็นเมืองใต้ดินบ้านเพิ่น
มาได้เดือนปลาย
เดือนปลาย
แม่น
ปกติก็แม่นอยู่อยู่แต่บ้านแม่นบ่
แม่น
ป๊าทุกคนเอ้ย ไปเดี๋ยวอ้ายจะพาลงนี่เด้มุดน้ำนี่เด้
ฮะ
มุดน้ำนี่เด้กล้าลงอยู่บ่
ป๊า บ่กล้า
บ่กล้าบ่
บ่
อ้าวเราอยากเห็นเมืองใต้ดินก็ต้องกล้าเด้ ต้องกล้าเด้
อ้ายก็ต้องลงนำ
อ้ายต้องลงน้ำ ไปไปบ่บ่พาลงทางนี้หรอกสิพาลงมันมีใต้ดินอีหลีน้องอันนี้คือเรื่องจริงเนาะเมืองไทยเพิ่น คือบ้านเฮาก็บ่มีเด้เนาะสิขุดอุโมงค์ใต้ดินได้
อือฮึ
สิมีรถไฟอยู่ทางใต้ดินได้เนาะ
บ่มี
ปกติก็บ่มีเนาะไปเดี๋ยวอ้ายพาไปเบิ่งน้องเมืองใต้ดินของแท้เด้อันนี้บ่แม่นตั๋วบ่แม่นเมก คือเรื่องจริงทุกคน มีร้านอาหารพร้อมเด้
หือ
มีร้านอาหารพร้อมมีมีคนพร้อมเมืองเมืองบาดาลเด้
เมืองใต้ดิน เมืองใต้ดิน
ไปไปเดี๋ยวพาไปพาไปลงทุกคน
โอเค
เดี๋ยวพาไปลง ขอในเดียวเด้อน้องเด้อ ลงไปแล้วอย่าอย่าฮ้องเลยจะอ้าแม่นบ่อ้าย มันมีที่บ่นี่
เอาแบบ
บ่เอาแบบนั้นเอาแบบว่าโอ้ยทุกคน มันไปได้อีหลีเนาะประเทศไทย เพราะว่าอ้ายพาผู้สาวลาวมาหลายคนเขาเจ้าตกใจเด้
บ่
นี่คือแบบนี้น้องเชื่อบ่ว่ามีมีใต้ดินเด้
บ่เชื่อ
เป็นแบบทางรถเด้ เป็นทางรถนี่นะแบบนี้นะทางรถแบบ ทางรถแบบโอ้โหบอกเลยว่าอลังการ
หือ มันสิมีบ่
คนเดินผ่านไปผ่านมาทุกคนไป
โอเค
ไปย่างไปนี่น้องเดี๋ยวอ้ายพาลง นี่แหละผู้สาวลาวเพิ่นบ่อยากเชื่อเด้พี่น้องครับเพราะว่าเอาจริงคือบ้านเฮามันมันบ่มีนั่นล่ะเพราะว่าก็เลยอยากถามความรู้สึกเพิ่นว่าถ้าเห็นแบบนี้สิคิดจั่งใดทุกคน นะครับผมไป ไปพิสูจน์กันนะครับพี่น้อง สาวลาว
ทางใดล่ะ
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ ทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
อ๋อ
พี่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 น้องมาพี่ มาพี่มาพี่ทุกคนเลย มาพี่มาพี่ นี่เด้น้องลานี่เด้น้องลา
เออ มันมีแท้ติอ้าย
นี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
บ่แม่นบ่เก็บของเขาติ
ฮะ
บ่แม่นบ่เก็บของเขาติ
โอ้จะมาเก็บของ ไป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 พิสูจน์กัน ไปพิสูจน์กันทุกคนนะครับ นี่ทุกคนเลยนะครับผู้สาวลาวจังไหนสิบ่เคยเห็นนะครับพี่น้อง นี่ครับ บ้านเฮานี่ปกตินี่ทางบันไดเลื่อนแบบนี้นี่เคยเห็นอยู่บ่
บ่เคย
ปกติอยู่อยู่ในห้างเนาะถ้าบันไดเลื่อนต้องอยู่ในห้างแม่นบ่
อืม แม่น
แต่ว่าบ่เคยเห็นที่ว่าเพิ่นสิสร้างบันไดเลื่อนลงลงอุโมงค์ใต้ดินนะครับทุกคนไปไปไปงานนี้ต้องพิสูจน์ให้สาวลาวได้เห็นนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปนั้นคือเรื่องจริงนะครับนี่ครับ
โอ้
จะได้น้องจะได้น้อง
ป๊าด มันคือมีห้าง
แม่นมันมีหม้องขายของเด้เห็นบ่
อุ๊ย ขอโทษเด้อทุกคน บ่เคยเห็น
แม่นบ่
แม่น
โอ้ปกติก็
ปกติก็เห็นแต่ในห้างหั้นนะ
โอ้แบบว่าสมมุติว่าแบบอาหารแบบนี้ขายอยู่ตลาดแม่นบ่
แม่น
อันนี้เพิ่นมีฮอดสถานีรถไฟทุกคนไปไป้
โอ
มีเลิกกว่านี้เนาะยังมียังมีใหญ่กว่านี้เด้นี่อ้ายสิพาไปนี่เป็นเมืองเลยทุกคนนี่ครับ
อลังการแท้ โอ้
เป็นเมืองใหญ่เด้เนาะเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองใหญ่อยู่ลุ่มก็มีเด้อยู่ลุ่มก็มีเป็นชั้นนี่ๆๆๆรู้บ่
อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้องลงอีกบ่
อันนี้ชั้นหนึ่งแม่นลงอีกลงอีกก็ได้
คือมีหลายแท้
เดี๋ยวพามาลงอีกมาพามาลงอีกมีสามชั้นพุ่นเด้นี่เบิ่งเจ้าเบิ่งเด้อนี่ของแท้ของจริงน้องเอ้ยเคยนั่งแล้วบ่รถรถลอดลอดอุโมงค์ลอดใต้ดินเคยนั่งแล้วบ่
บ่เคย
บ่เคยบ่ป๊าดพี่น้องพาผู้สาวลาวมาสัมภาษณ์มาเบิ่งความเจริญบ้านเพิ่นเนาะนี่เห็นบ่
แม่น ฮะ
ยิ่งใหญ่บ่น้องเบิ่งดูพู้นพู้น
ป๊า ใหญ่แรงแบบ
ชั้นล่างเดะนี่
บ่
คิดได้บ่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นบ่เห็นบ่
ยังบ่คิด บ่คิดเลยว่าสิมี
อยู่น้ำก็มีมีอันนั้นเนาะอยู่เทิงมีน้ำ
แม่นอยู่เทิงมีน้ำข้างล่าง
มีหนอง
ป๊า
ข้างล่างเป็นเมืองหนึ่งทุกคนมานี่เดี๋ยวอ้ายสอนเดี๋ยวอ้ายสอนว่าสมมุติว่าเราอยากไปไสนะครับพี่น้องเรามาซื้อตั๋วอยู่นี่ได้
โอเค
แต่ว่ามื้อนี้อ้ายบ่พาบ่พานั่งเดี๋ยวสิมาสอนซื่อๆรถ เอ็ม อาร์ ที นี่เพิ่นเพิ่นลอดแม่น้ำเจ้าพระยาพู้นเด้
อ๋อ แท้บ่
แม่นลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเด้นี่ๆๆๆนี่เราสิไปทางใดเนาะตัวอย่างว่าสิไปสถานีใดหนึ่งอันนี้เราก็สามารถจำได้ค่ารถบ่ฮอดสิบบาทซาวบาทเด้ค่ารถนี่
โอ้ ถูกแท้
นี่เห็นบ่คือตัวอย่างเราอยู่สวนนี่จตุจักรเราไปลาดพร้าวนี่เบิ่งเด้อราคาอ้าวราคาไม่ให้เลยครับผมพี่น้องครับนี่เห็นบ่ซาวบาทซาวบาทนี่เงินบ้านเราเท่าไหร่น้องซาวบาทฮอดสิบพันบ่
ส่วน น่าจะฮอดอยู่
ฮอดสิบพันกีบ
แม่น
ค่ารถได้บ่ค่ารถบ้านเราซาวเออสิบพันบ่ได้บ่
บ่ได้ บ่ได้ บ่
ได้ได้ค่าหยังแหน่
ได้แต่ค่าขนม
ค่าขนมโอ้อันนี้เป็นค่ารถไฟได้ได้เด้บ้านเพิ่นนี่ครับทุกคน
อ๋อ
นี่แหละยังชั้นล่างยังมีอีกเนาะชั้นล่างเป็นชั้นเป็นชั้นรถแต่ว่าเราบ่ได้พานั่งไปสิพาขึ้นบัดนี้ไปเบิ่งเมือง
ฮะ มันคือหลายชั้นแท้
แม่นหลายชั้นนี่แหละน้องต้องไปบอกบ้านคนบ้านเราเด้
โอ้
น้องเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายสิบอกให้น้องบอกแหน่บ้านเพิ่นมีฮอดเมืองใต้ดินว่าซี้
บ่ บ้านเพิ่นมีฮอดเมืองใต้ดิน
<laughs> แม่นเป็นเมืองใต้ดินแบบนี้เลยทุกคน
อืม
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะ
เพิ่นสร้างแบบโอ้โฮนะครับ Amazing Thailand จริงๆครับนี่ครับ อลังการงานสร้างทุกคนนะครับมาพ้อผู้สาวลาวอยู่สวนเลยได้พามาเบิ่งพี่น้องกำลังมาบ่แม่นกำลังมาครั้งแรกบ่น้องสวนนี่
แม่นมาครั้งแรก
โอ้มาครั้งแรกเฉพาะจั่งบ่เคยเห็นนะครับจะมากับไผล่ะมากับไผ
มากับหมู่
หมู่จักคน
หมู่สองคน
หมู่สองคนพี่น้องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์หมู่เพิ่นอีกครับเพิ่นกำลังมาตื่นเต้นบ่น้องมาประเทศไทยเห็นความเจริญบ้านเพิ่น
โอ้ตื่นเต้น แม่นแบบสิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็น
อ๋อมาง่ายบ่น้องเข้ามาง่ายบ่บ้านเพิ่น
ก็ มาง่ายอยู่
ใช้ชีวิตจั่งใดแบบเจ้าหน้าที่เพิ่น
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ก็โอเค
เพิ่นบ่เคยมาอันนี้ติ
บ่เคย
บ่เคยแบบมาอ่าแบบเฮ็ดให้เรากังวลใจบ่เคยบ่
บ่เคย
ครับผมเนาะคือว่าเอาจริงๆคือประเทศไทยนี่ผู้ใดมาแบบว่าบ่เคยแบบเว้าง่ายๆว่าอยู่เป็นหั้นนะก็คือรู้จักระเบียบกฎหมายบ้านเพิ่นแล้วก็จะโอเคนี่ครับพี่น้องมาฟังนี่สามารถถูกต้องตามกฎหมายนะเรามีมีสิทธิ์แบบมีสิทธิ์อยู่ประเทศเพิ่นได้เดะสบายเลยนี่ครับนี่เสื้อผ้าพี่น้องเห็นบ่
แม่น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  โอ้
มีเสื้อผ้าขายอีกเป็นเมืองหนึ่ง
เสื้อผ้า เสื้อผ้าคือแบบ
แม่น
ราคาถูกแล้วก็
แม่น
ดี
เนี่ยราคาถูกๆเลยแปดสิบบาททุกคนนะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งร้านอาหาร
คือแบบ อื
เห็นบ่
ม
เป็นร้านอาหารหมดทุกคนเลยนะครับอาหารการกินโอ้มีหลากหลายครับนี่ครับพี่น้องปกตินี่บ้านเรามีบุญมีศีลบ่เวเวลาบุญผู้ไทยนี่มีบุญหยังแหน่น้องฝั่งนั้นี
ม มีหลายบุญอยู่ มี
บุญบั้งไฟเด้
บุญบั้งไฟก็มี
ใกล้แล้วบ่
คือบ้านบ้านเราหมดแล้ว
เป็นแล้วบ่ โอ้เบิดแล้วสาวผู้ไทยพี่น้องโอ้ยวาสนาบ่าวนุสิได้ไปอยู่เป็นเขยผู้ไทยอยู่บ่พี่น้อง
<laughs>
<laughs> นี่ครับผมเนาะวาสนาสิได้เป็นเขยผู้ไทยอยู่บ่พี่น้องเอ๋ยหรือว่ามีผู้บ่าวไทยสิมาจีบนะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องขึ้นกับความตัดสินใจของผู้สาวเพิ่นเด้อครับพี่น้องบ่าวนุก็บ่มีสิทธิ์ก้าวก่ายเนาะก็เลยมาสัมภาษณ์เพิ่นซื่อๆนี่ครับทุกคนเลย
อู้มีครบเลย มีทั้งร้านขายยามี
แม่นเห็นบ่ร้านร้านยาก็มี
อิหยังครบเลย
นี่ร้านทำลงทำเล็บเนาะอัศจรรย์ใจบ่
ฮะ
อัศจรรย์ใจอ่าอัศจรรย์ใจบ่
แม่นอัศจรรย์ใจแรง
ลงมาข้างล่างเห็นมีอีกเมืองหนึ่ง
บ่คิดว่ามันสิมีแบบนี้
โอ้เบิ่ง
เพราะว่าบ่เคยเห็นหั้นนะมีแต่แบบเคยเห็นแต่อยู่ป่าอยู่เขามาแบบนี้
อืมครับผม เจ้าๆปกติก็แม่นเข้าสวนมันเนาะ
แม่น
ขุดแต่สวนมัน
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็แม่นเด้อครับพี่น้องนะเพราะว่าหลายๆคนว่าคิดว่าประเทศลาวบ่มีบ่อุโมงค์เพิ่นเขาถามว่ามีบ่น้องเอ้าบ้านเรามีบ่อุโมงค์มีบ่มีบ่แบบนี้มีบ่ที่ว่าบ่มีเนาะ
หือ บ่มี แม่น
แม่นๆต่อไปอาจจะมีแต่ว่าบ้านเราบ่มีแบบนี้ครับ
แม่น
รถไฟคิดเบิ่งว่ารถไฟลอดลอดแม่น้ำรถไฟลอดกับลอดแม่น้ำเจ้าพระยาไปอยู่ลุ่มนี่นี่นี่แม่น้ำจะว่าได้แล้วก็ลงอีกห้าเมตรเป็นอ่ารถไฟ
ฮะ โอ้
เอ็ม อาร์ ที วิ่งวิ่งลาดรางเลย
เหรอ ว้าว
แบบว่าดิ่งอยู่พุ่นชั้นใต้ดินเลย
อาจจะ
บ้านเพิ่นแม่นไปเดี๋ยวอ้ายพาไปไปเบิ่งนี่ร้านอาหารเซเว่นก็มีเนาะ
โอ้คือแบบ
นี่ครับทุกคนเนาะ
ขนาดใต้ดินยังมีร้านอาหารเลยว่ะ
แม่น พู้นเบิ่งติสิ่งของเพิ่นอ้ายก็บ่รู้เด้ว่าเพิ่นขนของมาจั่งใดคือมาขนมาหลายแท้นี่ครับบ่รู้ว่าเพิ่นน่าจะลงเอาลงมาดิฟเอาใส่ดิฟมาบ่หรือจั่งใดนี่
อืม
อ้ายยังอัศจรรย์ใจเดะอ้ายมาแรกๆอะแม่นประเทศไทยขนาดนี้เด้อวะทุกคนพู้นครับเมืองหนึ่งเมืองหนึ่งนะครับของแท้ของจริงนะครับผมพี่น้องนี่เซเว่นก็มีน้อง
มีเซเว่นอีก
มีเซเว่นมีบ่อนกินข้าวกินน้ำเด้เจ้ากินข้าวแล้วบ่
ฮะ
กินแล้วบ่ไปกินหยังบ่เดี๋ยวอ้ายเลี้ยงไป
กิน ใช่ปะ
แหแท้ๆไปไปเลือกสิกินหยังดีนี่ครับทุกคนเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
โอเค กินขนม
กินขนมเอ้าคือบ่กินข้าว
โอ้ยอะ
บ่อยากอ้ายนี่ครับขนมก็มีสิกินหยังล่ะนี่ครับทุกคนเนาะอัศจรรย์ใจบ่มีฮอดเซเว่นน่ะนี่ครับทุกคนผู้สาวลาวสิมักกินแบบใดผมกินแบบนี้คือบ่เอาข้างหน้าเนาะ
ฮะ
มักแบบนี้มักแบบนี้บ่
แมน
โอเคมักแบบนี้ก็ตามตามใจน้องเพิ่นนี่ครับมาเอาน้ำมาเอาน้ำน้องกินน้ำหยังกินหยังดีเอาแบบใด
เอาโค้กเลย
กดออเดอร์เด้อเดี๋ยวอ้ายจ่ายให้แบบนั้นบ่เดี๋ยวโอเคนี่ครับเคยเข้าอยู่ที่เซเว่นปกติเคยบ่
เคยเข้าอยู่
เออเคยเข้าอยู่ครับพี่น้องเนาะบ่มีปัญหาเรียกอะไรดีชาไทยหรือชามะนาวชาไทยผู้สาวลาวเพิ่นนี่ครับทุกคนเนาะเดี๋ยวให้น้องเพิ่นช็อปอาหารจักหน่อยครับจะได้น้องจะได้น้อง
ไปเข้ากลับคืน
กลับคืนเอ้า
เอา
นี่ทางนี้ก็ได้มันออกสอดนี่เด้
เอามันไปทางนี้เลยบ่
แม่น แม่นมีทางสอดอยู่บ่นี่
หืม
เบิ่งเพิ่นสร้าง
มันคือมีทางหลายแท้
แม่นสร้างมหัศจรรย์หลายประเทศไทยนะสอดเลย
ไปทางนี้บ่
แม่นทางนี้ก็มีทางทางนี้ก็ทางรถไฟเด้
อันนี้ทางรถไฟแล้วออก
แม่นทางนี้ก็ทางขึ้น
โอ้
งงเลยนะถ้าไผบ่เคยมานะ
งง คือแบบมามาคนเดียวนี่คือหลงเลย
แม่นตรงเลยให้บอกว่าของแท้ของแท้ของจริงเลยประเทศไทย
ของแท้ของจริงเลย
เดี๋ยวได้น้องทางขึ้นเด้เห็นบ่
โอ้
นี่ทางขึ้นเด้นี่
มันมีทางขึ้นนี้นะคะ
แม่นนี่เห็นบ่คุณสอดใต้สอดเหนือทุกคนเลยผู้สาวลาวว่า
ป๊าด ไปซอดไตซอดเหนือก็ได้
ผู้สาวลาวว่ามีแท้บ่อ้ายอุโมงค์ใต้ดินทางใต้ดินว่าซั่น เห็นบ่ของแท้ของจริงบ่
ของแท้เลย
มีแต่แบบ
แบบ
บอกบอกคนบ้านถ้ามีแท้เด้อประเทศไทยมีเมืองใต้ดินก็มีเด้อทุกคน
มีแท้เด้อเมืองบ้านเฮาเมืองใต้ดินก็มีอยู่ประเทศไทย
แม่นแม่น มีหอนหมองขายอาหารว่าสิ
อ๋อยาว
นี่ครับเห็นบ่สอดเมืองใต้ดินเลยนี่น้องนี่ก็มีเมืองใต้ดินเด้อนี่นี่ทางทางรถเห็นบ่
ว้าวอันนี้
อันนี้รถรถวิ่งอยู่เทิงแต่ว่ามีรถรถเอ่อ เอ็ม อาร์ ที
คือแบบ
อยู่สันดุม
มองตามมันภาพบ่ฮู้เลยว่ามันมี
แม่นคิดว่าบ่มีนะครับโอเคเดี๋ยวใส่น้องสาวลาเพิ่นอำลาพาจากพี่น้องไว้ก่อนนะครับขอบใจขอบคุณน้องที่เพิ่นมาออกคลิปออกซ่องนะมาพี่มันแดดมันแดดมาพี่มันแดดมันสิบ่งามเด้เดี๋ยวผู้บ่าวไทยสิบอกว่าผู้สาวลาวคือมันหน้าแดงเปียบายแท้นี่ครับพี่น้องเนาะนี่คือสวนนะครับโอเคทุกคนเนาะสำหรับอยู่นี่กับพาผู้สาวลาวเพิ่นมาเบิ่งที่แรกคิดว่าคิดว่าสิบ่มีบ่น้องมันเป็นจังได
ฮะ คิดว่ามันสิมีอะนะ
คิดว่าบ่มีเลยคิดว่าปฏิสารอะไรจังไดทุกคนเห็นบ่เมื่อกี้เฮาย่างอยู่นี่เด้นี่
แม่น ตอนแรกเขาอยู่สวน
แม่น
แล้วเขาบอกคิดว่าเออมันสิมีใต้ดินบ่
ครับ
พอมาแล้วก็เอ้าตกเจอมี
ครับมีทุกคนเนาะ
คิดว่าไอ้เราโต๊ะนะ
คิดว่าอายตัว <laughs> โอเคครับพี่น้องครับขอบใจขอบคุณน้องเพื่อนที่ออกมาออกคลิปออกซองน้ำนะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีคร
โอเค บ๊ายบายสบายดั
บ
ี